สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Drivers Highway Hero นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมจำลองการขับรถบรรทุกเสมือนจริงกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้เสียงจะแปลกหน่อยนะครับผมก็ไม่สบายต้อนรับปีใหม่เลยนั่นเองคุณผู้ชมครับก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าสำหรับทุกคนด้วยนะครับขอให้มีความสุขตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า เลยนั่นเองคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับมุมกล้องในเกมนี้นะครับก็สามารถปรับได้หลากหลายมุมกล้องเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องด้านหลังแบบนี้นะครับด้านบนแบบนี้นะครับหรือว่าด้านหน้าหรือว่าแม้กระทั่งในรถนะครับหรือว่าด้านข้างเวลาเลี้ยวรถอะไรแบบนี้ก็สามารถปรับแต่งได้แล้วแต่สะดวกเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วเพื่อที่จะได้เล่นเกมนี้ง่ายขึ้นนะครับให้เราไปที่ตั้งค่าด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปปุ่มตรงนี้เนาะแล้วก็ให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับนี่เป็นสีแดงนะครับเพื่อเราจะได้ทำการขับแบบไม่ต้องชน เอ็น พี ซี อ่ะที่เป็นรถ เอ็น พี ซี แบบเนี้ยให้มันผ่านไปเลยเนี่ยดูปกติมันจะชนใช่ไหมแต่เราตั้งค่าแบบนี้เพื่อเราขับแล้วเราแบบทะลุไปเลยอะไรประมาณนี้นะผู้ชมครับสำหรับใครที่แบบเออขับรถไม่เก่งอะไรประมาณนี้นะเนี่ยปกติมันจะชนไงถ้าแบบนี้ก็คือทะลุไปเลยดีไหมก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าจะเล่น
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
ว่าน่าจะใช่เนาะดูจากลูกศรกลางจอนะครับโอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันเปลี่ยนตั้งนานนะครับรถกำลังแรงประมาณหนึ่งนั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็ขับตามลูกศรไปเรื่อยๆนะคิดว่าน่าจะไปได้แค่แบบแบบนี้มั้งภาพโดยรวมของตัวเกมนะครับที่เป็นเกมขับรถเสมือนจริงแบบนี้นะครับแล้วเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยที่สำคัญคือเล่นคนเดียวครับมันสามารถอ่าปิดอินเทอร์เน็ตเล่นออฟไลน์ได้ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราขับเรื่อยๆนะคือตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากขับชมนกชมไม้ชมอะไรไปเรื่อยๆนะครับตามสไตล์เกมขับรถบรรทุกนะครับขับจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเพื่อทำการส่งงานส่ง quest หรืออะไรแบบนี้ภายในเกมนั่นเองคุณผู้ชมครับเป็นเกมที่โอเคนะเสียงในคลิปจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่สบายนะครับนะแล้วก็อัดเกมช่วงปีใหม่พอดีนะครับนะก็ค่อนข้างแย่นะครับ <laughs> โคตรเฟลเลยนะครับนะปีใหม่เขาแบบเออสนุกสนานเราป่วยนะครับนะป่วยต้อนรับปีใหม่เลยอะไรประมาณนี้นะเออนี่ครับแล้วก็ขับกันไปครับ <coughs> อันนี้ขับแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับเกียร์ก็มีแค่ดีใช่ไหมเกียร์อ่าเดินหน้าอย่างเดียวเลยนะครับยาวๆไปนะอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในการขับคันเร่งประมาณนี้เอาแม่งชนมันทะลุไอตัวรถจริงนะครับแต่ว่าไอตัวเขาเรียกอะไรนะเกี่ยวกับตัวถนนนะมันไม่ได้ทะลุด้วยนะครับแต่รถเราแรงกว่าเขาดูสิดูสิบรรทุกแมคโครนะครับเนาะเราแซงไหมเนี่ยแซงได้ไหมแซงได้ไหมมันเป็นทางขึ้นทางชันแบบนี้แซงได้ไหมแซงได้ไหมโอ้โหแม่งของเขาแรงกว่าว่ะ ก็ขับให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ main menu กัน <coughs> main menu ของเกมนี้ครับ มันจะมีอยู่ สอง โหมดหลักๆเลยนะครับ ก็คือ Single Player นะครับ อันบนเนาะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น Multi Player นะครับ เดี๋ยวเรากลับก่อน อันล่างจะเป็น Multi Player นะครับ ตัว Multi Player นี่ต้องเปิดเน็ตเล่นนั่นเองนะผู้ชมครับ เราสามารถเข้าไปเล่นกับเพื่อนได้นะ แต่นี้นี่ผมเล่นแค่ Single Player นะครับ แล้วก็มี shop ต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ จะเล่นก็คือเข้ามา Single Player แล้วก็ทำการเลือกนะครับว่าเราจะเล่นแบบไหนเนาะ จะจำนวน traffic นะครับ หรือว่า Random เนี่ย traffic ด้านซ้ายบนนะครับ เอาแบบเยอะก็คือ traffic ตรงนี้น่าจะเป็นหมายถึงรถนะครับ ในถนนนะ เอาแบบง่ายๆเลยก็คือ traffic ประมาณ สาม นะครับ แล้วก็ world size นะครับ เอาขนาดใหญ่ประมาณไหน หรือว่า สอง สาม นะครับ ตัวนี้ก็ปิดไปนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทะลุได้นะ skin ก็เอาไว้นะครับ อ่า แล้วกดสร้างนะครับ ตอนนี้จะ random map ให้นั่นเองนะผู้ชม หลังจาก random map ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เรารอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ เราสามารถดูได้นะ อันนี้จะเป็นการรับงานเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกรถพวกพ่วงต่างๆภายในเกมอีกนะครับ เนี่ยมีเยอะนะ คือเราสามารถ อ่า ปลดล็อกภายในเกมได้นะครับ มันมีเยอะนะ แต่เราต้องเก็บเงินในเกมซื้อนั่นเองนะครับ มีรถแบบขับชิลด้วยนะ แรกๆเราก็จะมีแค่นี้นะครับ อันนี้จะเป็นส่วน Multiplayer นั่นเองคุณผู้ชมครับ ที่เราสามารถทำการสร้างห้องเล่นกับผู้เล่นอื่นได้ อย่างเช่น เราไปกดตรง New Room ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ แล้วเราจะสามารถทำการสร้างห้องได้ อย่างเช่นตัว อ่า มันจะมี Random ไอ ดี นะครับ เราก็ตั้งรหัสผ่านไปนะครับ ว่าเราจะให้เพื่อนยังไงนะครับ แล้วก็ตัว Player นะครับ มันรองรับกี่คน มันรองรับสูงสุดก็คือ แปด คนนะครับ สามารถ อ่า คุย voice กันได้ไหมอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ ทำไมมันติ๊กเปิดไม่ได้ล่ะ voice กับแชทนะครับ คือเกมต้องบอกอย่างนี้นะ คือเกมนี้มันเป็นเกมใหม่ที่อยู่ระหว่างพัฒนานะครับ ระบบหลายๆอย่างยังไม่มานะครับ ต้องบอกกันประมาณนี้เนาะ แล้วก็ที่เหลือนะครับ เราก็ทำการเซตตัว map ได้เลย อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะเล่น map ที่เป็นภูเขาก็ได้นะครับ map เป็นเมืองเป็น city ก็ได้ หรือให้ random ก็ได้เนาะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้ทำการกดสร้างด้านขวาล่าง อันนี้จะเป็น Single Player นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวก Task Dealer อะไรแบบนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับ แล้วก็รถในเกมเนี้ยจริงๆก็มีให้เราแบบปลดล็อกแบบเยอะมากๆเลยนะครับนะ ค่อยๆปลดล็อกไปนะครับ เก็บเงินในเกมปลดล็อกได้ แล้วก็เกมเนี้ยเหมือนจะใช้ Energy ในการเข้าเล่นด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่มี Energy นะครับ เราก็ เอ่อ ไม่สามารถเข้าไปเล่นได้ เนี่ย อย่างเช่นตรงนี้ผมไม่สามารถ เอ่อ เข้าไปเล่นได้ เป็นว่าใครที่สนใจนะครับ หลังจากกด continue ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนที่ผมเล่นให้ดูต้นคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ ใครชอบก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นบรรยากาศกราฟิกภายในเกมนี้นั่นเองคุณผู้ชมครับมุมกล้องในเกมนี้นะครับก็สามารถปรับได้หลากหลายมุมกล้องเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นมุมกล้องด้านหลังแบบนี้นะครับด้านบนแบบนี้นะครับหรือว่าด้านหน้าหรือว่าแม้กระทั่งในรถนะครับหรือว่าด้านข้างเวลาเลี้ยวรถอะไรแบบนี้ก็สามารถปรับแต่งได้แล้วแต่สะดวกเลยนั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วเพื่อที่จะได้เล่นเกมนี้ง่ายขึ้นนะครับให้เราไปที่ตั้งค่าด้านขวาบนนะครับที่เป็นรูปปุ่มตรงนี้เนาะแล้วก็ให้ปิดตรงนี้นะครับนี่เป็นสีแดงนะครับเพื่อเราจะได้ทำการขับแบบไม่ต้องชน เอ็น พี ซี ที่เป็นรถ เอ็น พี ซี แบบนี้ให้มันผ่านไปเลยเนี่ยดู ปกติมันชนใช่ไหมเราตั้งค่าแบบนี้เพื่อเราขับแล้วเราแบบทะลุไปเลยอะไรประมาณนี้นะผู้ชมครับสำหรับใครที่แบบเออขับรถไม่เก่งอะไรประมาณนี้นะเนี่ยปกติมันชนเนี่ยแต่แบบนี้ก็คือทะลุไปเลย ดีไหมก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าจะเล่นจริงๆนะครับแนะนำนะให้ทำการหัดขับดีกว่านะครับมันจะได้แบบเล่นง่ายนะเออและอีกอย่างเกมนี้นะครับสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนั่นเองผู้ชมครับมันมีโหมด multiplayer ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้อยู่นะครับที่เป็นโหมดออนไลน์นั่นเองผู้ชมครับนี่ครับอันนี้อ่าน่าจะเป็นขับภารกิจไปส่งงานนะครับคิดว่าน่าใช่เนาะดูจากลูกศรกลางจอนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันเปลี่ยนตั้งหน้านะครับ รถกำลังแรงประมาณนึงนั่นเองผู้ชมครับเราขับตามลูกศรไปเรื่อยๆนะคิดว่าน่าจะไปได้แค่แบบแบบนี้มั้งภาพโดยรวมของตัวเกมนะครับที่เป็นเกมขับรถเสมือนจริงแบบนี้นะครับเราเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยที่สำคัญคือเล่นคนเดียวครับมันสามารถปิดเน็ตเล่นออฟไลน์ได้ด้วยนั่นเองผู้ชมครับเราขับเรื่อยๆนะคือตรงนี้มันทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากขับชมนกชมไม้ชมอะไรไปเรื่อยๆนะครับตามสไตล์เกมขับรถบรรทุกนะครับขับจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเพื่อทำการส่งงานส่ง quest หรืออะไรแบบนี้ภายในเกมนั่นเองผู้ชมครับเป็นเกมที่โอเคนะเสียงในคลิปจะแปลกๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่สบายนะครับแล้วก็อัดเกมช่วงปีใหม่พอดีนะครับนะก็ค่อนข้างแย่นะครับโคตร fail เลยนะครับนะปีใหม่เขาแบบสนุกสนานเราป่วยนะป่วยต้อนรับปีใหม่เลยอะไรประมาณนี้นะเออนี่ครับแล้วก็ขับกันไปครับ นี่ขับแบบนี้ไปเรื่อยนะครับเกียร์ก็มีแค่ D ใช่ไหมเกียร์เดินหน้าเดียวเลยนะครับยาวไปนะอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในการขับคันเร่งประมาณนี้เอาไม่ชนมันทะลุไอ้ตัวรถจริงนะครับแต่ว่าไอ้ตัวอะไรนะเกี่ยวกับตัวถนนนะมันไม่ทะลุด้วยนะครับแต่รถเราแรงกว่าเขาดูสิดูสิมันถูกแมคโครนะครับนะลองแซงเนี่ยแซงได้ไหมแซงได้ไหมเป็นทางขึ้นทางชันแบบนี้แซงได้ไหมแซงได้ไหมโอ้โหแรงของเขาแรงกว่าวะ ก็ขับให้ดูกันประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่เมนูกัน ในเมนูของเกมนี้ครับมันจะมีอยู่สองโหมดหลักๆเลยนะครับก็คือ single player นะครับอันบนเนาะแล้วก็ด้านล่างจะเป็น multiplayer นะครับเดี๋ยวเรากลับกันอันล่างจะเป็น multiplayer นะครับตัว multiplayer นี่ต้องเปิดเน็ตเล่นนั่นเองคุณผู้ชมครับเราสามารถเข้าไปเล่นกับเพื่อนได้นะแต่นี้ผมเล่นแค่ single player นะครับแล้วก็มี shop ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับจะเล่นก็คือเข้ามา single player แล้วก็ทำการเลือกนะครับว่าจะเล่นแบบไหนนะจะจำนวน traffic นะครับหรือว่า random เนี่ย traffic ด้านซ้ายบนนะครับเอาแบบเยอะก็คือ traffic ตรงนี้น่าจะเป็นหมายถึงรถนะครับในถนนนะเอาแบบง่ายๆก็คือ traffic ประมาณสามนะครับแล้วก็ world size นะครับเอาขนาดใหญ่ประมาณไหนหรือว่าสอง สามนะครับตัวนี้ก็ปิดไปนะครับเพื่อที่เราจะได้ทะลุได้นะ skin ก็เอาไว้นะครับเอ่อแล้วกดสร้างนะครับตัวนี้จะ random map ให้นั่นเองคุณผู้ชมหลังจาก random map ให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เรารอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้นะเราสามารถดูได้นะอันนี้จะเป็นการรับงานเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกรถพวกพ่วงต่างๆภายในเกมอีกนะครับ เนี่ยมีเยอะนะคือเราสามารถปลดล็อกภายในเกมได้